ไพ่เล่าเรื่องนะคะว่าเขาคนนี้หายโกรธคุณหรือยังนะ เขาหายโกรธคุณหรือยัง เขาจะมี take action กลับมาหรือยัง คนที่เป็นประเด็นกันนะ เขาจะมี take action กลับมาหาคุณหรือยังนะคะ ขอพลังงานไพ่หกใบค่ะ มาดูกันนะคะ เขาหายโกรธคุณหรือยัง เขาจะกลับมาง้อคุณไหม Emperor ปกติแล้วคนคนนี้เป็นคนหยิ่งทะนง นะคะ เป็นคนรักศักดิ์ศรี เป็นคนอีโก้สูงมากๆนะคะ แต่เป็นคนที่เชื่อถือได้นะ ปากกับใจตรงกันอยู่นะ อืม แต่นั่นแหละตอนนี้ก็น่าจะงอนกันอยู่ เหมือนนิ่งๆนะคะ เหมือนยังไม่มีการเคลื่อนไหว แต่ก็คิดถึงอย่างมากนะคะ action ของ ความคิดถึงนะคะ เป็นลักษณะใบหน้า เราจะเห็นใน action แบบครุ่นคิดนะคะกำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจ นะคะสามถ้วยเฉลิมฉลองโอ้โห The Sun นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะกลับมาง้อคุณ ทนความคิดถึงต่อคุณไม่ไหวละ นะคะ เขารู้แล้วว่าถ้าเขาไม่มาง้อเขาจะเสียคุณไปจริงๆก็ได้ เพราะคุณก็ไม่ได้แคร์อะไรมากมาย เพราะฉะนั้นตัวเขานี่แหละจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องง้อแล้วก็ ทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกว่า อืมเขาอะนะคะ รักคุณมากๆ ให้คุณเขาจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ตัวเขาเองมีความปรารถนาในตัวคุณมากมายแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยเขาจะแสดงบทบาทความจริงใจแสดงอะไรให้ท่านเห็นว่าเขารักจริงนะคะ และความรัก ก็จะเป็นความรักที่ เปิดตัวแบบ มีความสุขมากๆ เพราะอาจารย์มองเห็นว่าอาจจะมองเป็นเรื่องของ ครอบครัวแต่ละฝ่ายเข้ามาสนับสนุนใน ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการง้อการกลับมาครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรักของพวกคุณไปสู่ความมั่นคง นะคะ เป็นการเปิดตัวที่จะ ให้ทุกคนได้เห็นได้ยอมรับในความรักความสัมพันธ์ที่ เขาอะมีความจริงใจและจะมีการ support ในเรื่องของเงินเรื่องของ เอ่อความเป็นอยู่ อาจจะมีเกณฑ์ซื้อของชิ้นใหญ่ให้คุณอาจจะเป็นบ้านเป็นรถก็ยังได้ นะคะ คุณจะมีความสุขมากๆอย่างแน่นอนจากพลังงานไพ่นะคะ ขอให้โชค